เส้นเหรออ่ะค่อยๆอ่ะวันนี้เราได้ใช้หลอดหยดด้วยเด็กๆจ๋า วันนี้เราจะทำการทดลองอะไรนะ อะไรนะ อ่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างไหนลองบอกคุณครูก่อน
น้
อ่ะหนึ่งน้ำ
กับหลอดด้วย
อ่ะแก้วน้ำ
กับเหรียญกับที่หยดน้ำ
อ่ะหลอดหยดแล้วก็อะไรอีกหนึ่งอย่างสำคัญเลย เหรียญ ใช่ไหมคะอ่ะวิธีทำฟังคุณครูนะ อย่าเพิ่งทำนะฟังก่อนนะใช้หูฟังก่อนอ่ะทุกคนกอดอกไว้ ฟังคุณครูก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอนุญาตให้ทำหลังจากที่คุณครูอธิบายเสร็จเรียบร้อย วิธีการนะคะกิจกรรมนี้เรียกว่าเนินน้ำ อันดับแรกคุณครูจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ใช้หลอดหยดดูดน้ำขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะค่อยๆหยดโดยการค่อยๆบีบหลอดหยด ปล่อยน้ำลงไปบนเหรียญ เด็กๆต้องไม่ให้น้ำหกออกจากเหรียญ นะเสร็จแล้วมาดูซิว่าน้ำบนเหรียญของเราจะขึ้นเป็นเนินเหมือนภูเขาไหม อ่าสิ่งสำคัญเทคนิค เทคนิคนะอย่าโดนโต๊ะ อย่าจับโต๊ะ เพราะถ้าโต๊ะสั่น เหรียญสั่นน้ำจะเป็นยังไง น้ำจะหกอ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆเอามือออกห่างจากโต๊ะ ใครพร้อมแล้ว อนุญาตให้ลงมือทำค่ะ ค่อยๆอย่าโดนโต๊ะนะอ่ะเหรียญวางแล้วก็ทำไมคะค่อยๆหยดลงไปบน เหรียญช้าๆค่อยๆหยดลงไปบนเหรียญช้าๆอย่าให้น้ำออกจากเหรียญนะ
ได้แล้ว
เออแล้วดูซิว่าบนเหรียญของเรามีเนินภูเขาหรือเปล่า
นี่
อ่ะหยดไปอีกหยดไปอีกหยดไปอีกเยอะๆหยดลงไปเยอะๆเลยแต่ว่าหยดทีละหยดนะ
อย่าห้าม
ให้มันขึ้นเป็นเนินภูเขาเลย
หยดลงไปเลย ไม่ใช่ที่หยด ที่หยดลงไปเออเอาวางไว้ บีบน้ำขึ้นมาครับ
อ่ะหยดอีกหยดอีกหยดอีก
แล้วหยด ค่อยๆหยดทีละหนึ่งหยด
เก่งมากอ่ะหยดไปเรื่อยๆเอออ่ะกัปตันใช้กับเพื่อน น้องพยายามอย่าโดนโต๊ะนะ เทคนิคนะข้าวปุ้นไม่ต้องจับเหรียญลูกเออไม่ต้องจับเหรียญ เออ
โอ้ฟ้าได้แล้ว
เอาหยดอีกหยดให้เป็นให้เต็มเหรียญเลยให้น้ำเต็มเหรียญเลย
เต็มแล้ว
แล้วมันจะขึ้นเป็นเนินภูเขา
ครูคุณครูใกล้เต็มแล้ว คุณครูให้หนูเต็ม
เก่ง
เอาปลายหลอดโดนเหรียญ ถ้าเด็กๆเอาปลายแหลมเด็กๆมันจะหยด
เทคนิคนะอย่าทำโต๊ะสั่นนะ หนึ่งอย่าทำโต๊ะสั่น
คุณครูหนูได้แล้ว
เอออ้าวหกไม่เป็นไรพี่พีลองใหม่
พี่พี่เอาใหม่พี่พี่เอาใหม่
ลองใหม่ลองใหม่โอ้เก่งมากเลยโอชิ จะอ่าหกไม่เป็นไรหกลองใหม่ เออหกได้ไม่เป็นไรลองใหม่ เอออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลนเอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่
เก่งมากของขวัญ
ต้องลูกใหญ่
เออ ขวัญข้าว
อ่าเก่งมาก
เออมันล้นลูกมันแน่นเกินแล้วมันก็จะลงมา
หนูใส่เสื้อ
เดี๋ยวลงไปอีก
เออไม่เป็นไรนิดหน่อยเดี๋ยวแห้ง
เออน้องอิงเก่งมาก
เอ อมันหกได้ไม่เป็นไร
น้องอิงเยี่ยมมากน้องอิงเป็นภูเขาเลย
โอ้โห ยอดเยี่ยมอ่าไม่เป็นไรใครทำหกลองใหม่
เออกัปตัน
ใครทำหกลองใหม่นะ
กัปตันหกแล้ว
เอออ่าไม่เป็นไรกัปตันลองใหม่
พี่หยดใหม่ลูก